มาเสียงเร้ามาก สวัสดีครับทุกคน รอบนี้มา World Football Finger Cup น่าสนใจ ผมอยากเตะบอลเก่งมานานแล้ว แต่จริงๆผมเตะบอลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่เป็นโกผมเก่งอยู่นะ แต่ผมอยากแบบ เอาจริงผมชอบเนย์มาร์ คือเห็นเขาแบบเล่นเขาเรียกว่าอะไรซิมบ้าซอมบ้าอะไรสักอย่างเนี่ย เขาแบบเรียกอะไรสักอย่างนะ แต่มันคือแบบการแบบเลี้ยงบอล เขาเลี้ยงบอลเท่ดีอ่ะ ผมชอบ ผมอยากทำได้นะ แต่ผมอ่อนไง อันนี้คืออะไร เริ่มเลยว่ะ เพย์อันนี้ vertical defense attack เอาแมทเลยว่ะ ไม่ต้องสน ไม่ต้องสอนหรอก เล่นไงอ่ะ ฮะ โอ้ยยิงไม่เข้า โอ้โห ทีเราเป็นโกครับ โอ้ แล้วมันเล่นไงอ่ะ จังหวะนี้ครับ ไทยโค้ง โอ้โห นิดเดียว เมื่อกี้นิดเดียวแล้ว ผมว่าเขายิงขวาแน่ เฮ้ย รับได้เอ้ย ผมว่าแล้วมันต้องออกขวา จังหวะเนี้ย เรากันได้ลูกนึงแล้ว เห็นปะ เนี่ยเขาเล่นไปด้านขวา เขาต้องกันขวาแน่ ผมยิงเสียบเสาซ้ายเลย ปุ๊บ เอาไงดีครับ เฮ้ย โอ้โห หลบได้ กันได้อยู่ กันได้อยู่ โอ้โห ยิงตอนเนี้ย ดีสุด ปุ๊บ โอ้โห ชนคาน นิดเดียว ผมว่ามาซ้ายแน่ เฮ้ย เอ้ย ตรงกลาง ชิวๆครับน้อง ไม่แม่นนะ เขาก้มขวา ผมยิงซ้ายเหมือนเดิม เฮ้ย นิดเดียว เฮ้ย ออกมาซ้าย เอ้ย ยิงตรงตัวอย่างนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเสมอว่ะ ชิวเกิน มา อีกรอบ ผมยิงขวาเลย ยิงไปไหนอะ ผมกดศูนย์ขึ้นไปหน่อย ปึ๊บ นี่ มาซ้ายหรอ ตอนนี้บ้านมิดเลยอะ เสาซ้ายอะ เราต้องยิงเสาขวา ปึ๊บ โอ้โห ต้องไปดูเขาสอนเล่นหน่อยละ ไม่ได้ละ เฮ้ย โอ้โห การทัน นิดเดียวเมื่อกี้ ปุ๊บ ปิ้ว โอ้โห มันยิงไกลเกิน ผมยังกะแรงไม่ค่อยถูก ปึ๊บ นี่ไง ด้วยความที่ผมเป็นโกบ่อยไง ก็คือแบบ อยากที่จะยิงโกผมเข้า โอ้ ยิงเรียบพื้นนี่แบบยากมากต้องยิงขึ้นอย่างเดียว เฮ้ยโหเกือบแล้วนะเมื่อกี้ตัวผมอะโยกไปขวาแล้วแต่โทษดีผมจังไว นี่ทำให้โอ้โห โกผมว่าไม่ยาก ไป ผม สอนผมยิงหน่อย ผมว่าผมยิงไม่แม่น นี่ก็เบาไป ผมอยากยิงเสียบเสาอะ ปุ๊บ ยิงไงให้ยิงโค้งอะ อุ้ยอ๋อ เปลี่ยนทิศทางได้ปุ๊บ โอ้โห โหดเกินดูได้ยิงไปทางนี้ออกขวา นี่ใส่โค้งเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ยิงสูตรนะ โอ้โห มันมีรูปเล่นเยอะมากเลยนะ นี่ เรามันโหดมากเลยเอาจริงปู ฟืบ แต่ลงนิดเดียวไม่เข้า ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหแรงไป ปุ๊บปุ๊บ โถ่นิดเดียว ปึ๊บเอ้ยเข้า ปึ๊บ ทำไมไม่เข้า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมว่าผมพอได้แล้ว ผมพอช่ำแล้วผมพอช่ำแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไงเป็นไงเจอรูดสูตร ไปเลย รูดนิ่งๆอย่างเงี้ยคือเอาผมไม่ลงอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอ้ยโอ้โหนิดเดียว เฮ้ยโอ้โห โอ้โหยังทันกดทัน เมื่อกี้ผมจะโยกไปซ้ายแล้ว ปึ๊บ นิดเดียว เบาไปหน่อย ปึ๊บ อันนี้ง่ายมากน้องยิงเหมือนผมเลย ปึ๊บยิงออกไปปึ๊บ ว่าจะดีดขึ้นไง มาซ้ายแน่ โอ้โหโอ้โหม่งทัน คิดหลุดมือไปแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไม่เข้า น้องมั่ว แน่นอนชนะอยู่แล้ว แต่วันนี้ครับเราจะจับบอลครับ มุมนั้นปุ๊บกดลง ไม่ทันเรากดช้าไปหน่อย มาครับ นี่ครับ อุ้ย อุ้ย ถ้าหมดมันยิงขอบอะเราแบบรับยากมากเลยนะบอกตรง ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเรายิงขอบอะเอาเข้าเฉย จริงไม่ต้องเล่นรู้สูตรแล้วอุ้ย โอ้แม่งเธอเก่งอีก เอ้า ยิงไปไหนอ่ะ ปุ๊บ โดนนำแล้วว่า ลูกนี้คือลูกตัดสินละ คือเราต้องยิงให้เข้าอ่ะ โอ้ไม่ไหว เขายิงเสียบสามเหลี่ยมแม่นกว่าเราเยอะเลย ปึ๊บแต่มันไม่สามเหลี่ยมมันไปไหนก็ไม่รู้เอาใหม่ใหม่ ไม่ ผมกะอะไรไม่ถูกเลยตรงว่า เฮ้ยเข้า เขากันแล้วยังเข้าอีกโอเคเอาที่รอบนี้จริงฮะ โอ้โห ออกตัวช้าไป ปึ๊บ โอ้ ตาเอี้ยวกลับมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเล่นรูดสูตรไอ้นี่มันเล่นรูดสูตร โอ้โหยิงไปไหนนะ ดิ โอ้โห เฮ้ยมันจะโหดเกินไปแล้วชุบ เราจะเล่นมั่งเล่นไม่ได้เลย นี่ไงเล่นไรเล่นไร จริงแล้วนะ เข้า เสมอเสมอรอบนี้เราต้องกันให้ได้ ปึ๊บอุ้ย อะไรเอาจริงแล้วครับน้อง ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ยืบืออะไรอะไรอะไรไอ้คนไม่เกี่ยวเป็นโหด ผมเล่นเสา โอ้โหติดเสา ทำไมไม่ชนเสานะเมื่อกี้เข้าแล้ว นี่ผมว่ามาแล้วมามันต้องมาขวาแน่ เดาไม่ยาก ดูพื้นมันต้องไปซ้ายปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เอาจริงว่าพอกดสูงไปมันก็สูงเกิน เฮ้ยโอ้โห เล่นลูกสูตรแล้วเล่นลูกสูตรเตะตรงเหรอ เล่นเสาเล่นเสาไว้เล่นเสาไว้ เข้าแล้วโอ้โหเสียบไปเสาเสาแทบขาดเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหเล่นตรงกลางอย่างนี้เลยเหรอครับน้อง เราเล่นเสาเราเล่นเสา โอ้โห แต่คือผมอะ การได้อยู่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ยิงตรงๆคุณหวานอะไรครับ ชนะ นี่ก็สอนเตะบอลแบบสบายชิวๆให้หนึ่งเกมแล้ว โอเคไว้แค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมไปเตะบอลกันบ้างนะผมสอนเคล็ดลับการเตะไปเรียบร้อยแล้วการเตะรุ่นสูตรของผม <laughs> ใครมันจะเตะควบคุมบอลได้ขนาดนั้นวะ เตะไปแล้วยังคุมบอลได้อีกโคตรเก่ง โอเคครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย